หน้าแบบนี้เลอลักษณ์ยังเอาอยู่ออกมาสวยแบบนี้ได้ ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีทุกด้านเลยค่ะมาเปิดโลกใหม่งานนี้จึงเกิดขึ้นและสมควรแล้วตอนนี้อายุไม่เกี่ยวแล้วให้ดูฝีมือหมอที่สำคัญเลยที่นี่ทำให้สวยเกินที่แม่ฝันไว้ คือเขาบอกว่า60แล้วรอวันตายไปเหอะถ้าพูดแบบนั้นเรายังไม่ยอมตายและทำให้ผู้หญิง60แบบแม่หน้าเปลี่ยนแล้วเด็กขึ้นการดูแลหลังผ่าตัดก็เลิศที่เลอลักษณ์ ผู้หญิงกับความสวยเป็นของคู่กันค่ะผู้ชายมีวิชาเป็นทรัพย์แต่ผู้หญิงมีความสวยเป็นทรัพย์ผู้หญิงจึงไม่ควรหยุดสวย แม่มีปัญหาโครงหน้าคือหน้ามันก็เหมือนเบี้ยวตั้งแต่เด็กไงหน้ามันก็เลยดูแบบกลมๆเบี้ยวๆมามีปัญหาโครงหน้ามาตั้งแต่เด็ก หลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็พูดคุยจนมั่นใจและคำตอบมันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะตรงหน้าคุณแล้วอยู่ที่หน้าแม่นี่แหละคือคำตอบ ศัลยกรรมเจ็บนิดเดียวแต่บูลลี่มันเจ็บทั้งชีวิต เราอะขายสวยมาตั้งนานแล้วขอบคุณเลอลักษณ์ที่ทำให้แม่ไม่ต้องอธิบายมากไม่ต้องไปเมคอัพเยอะเพราะฉันขายทั้งความสวยและความขำ อยากฝากทุกคนที่กลัวกลัวเข็มกลัวมีดกลัวการศัลยกรรมคืออยากให้ทุกคนมั่นใจในงานศัลยกรรมของหมอไทยและโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์แห่งนี้ค่ะ มันเหมือนลูกหลานมารับมันไม่เหมือนแบบไปโรงพยาบาลศัลยกรรมต้องไปนั่งกันสวยหรูใช่ไหมที่นี่คือ Family เลอลักษณ์ค่ะ มีบุคคลอีกท่านหนึ่งที่ เราจะเก็บไว้ในความทรงจำขนาดเราสลบไปแล้วยังได้ยินเสียงคุณปิ่นเลยเลือดมาแล้วยังดูแลในตอนที่เราหลังผ่าตัดเรารู้สึกได้ก็สวยต่อเลยสิเพื่อน ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนสวยในแบบฉบับของแม่สีตาง หน้าแบบนี้เลอลักษณ์ยังเอาอยู่ออกมาสวยแบบนี้ได้ตอนนี้นะหมดเลยทั้งมั่นใจมาก่อนแล้วตอนนี้ยิ่งมั่นหน้าเข้าไปอีกก็ถึงได้กล้าท้าว่าเอาปากกามาวง